สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ มาพบมาพ้อกับเจ๊ตาพารวยอีกคือเก่าค่ะ มื้อนี้เจ๊ตาก็จะมาวางแนวทางของลาวพัฒนาเนาะค่ะ จะเป็นของวันจันทร์วันที่ 7 ค่ะ 2 ทุ่มครึ่งเนาะ ลาวพัฒนาออก นี่ก็จะเป็นประวัติของตาบรรทัดค่ะ ตาบรรทัดวันที่ 4 เพิ่นหลุดไปเนาะค่ะ หลุดวันที่ 4 แล้วก็หลุดวันที่ 2 เนาะ เข้าวันที่ 30 ค่ะ วันที่ 30 เพิ่นเข้าอยู่ 37 73 เนาะ ของตาบรรทัด หลุดไปสองงวดค่ะ ให้เบิ่งพอจักหน้อยเนาะค่ะ พอได้เห็นว่าเข้าว่าหลุดเนาะ แล้วก็มาแนวทางใหม่ค่ะ เพิ่นให้มาแล้วแนวทางใหม่ แนวทางใหม่ของเพิ่นมาลุ้นกันต่อ เป็นลุ้นวันจันทร์ของตาบรรทัดค่ะ หลุดไปก็กราบขอโทษขออภัยแทนตาบรรทัดเด้อค่ะ เอฟซีผู้เพิ่นตามของตาบรรทัดเนาะ ผู้เพิ่นชอบของตาบรรทัด ถ้าหลุดไปก็กราบขอโทษขออภัยแทนตาบรรทัดค่ะ แนวทางเพิ่นบ่เข้า ก็กราบขอบบุญขอบคุณเอฟซีค่ะ ที่เข้ามาคอมเมนต์มาให้กำลังแรงใจเนาะ แล้วก็กราบขอบคุณตาบรรทัดค่ะ สำหรับแนวทางที่เอามาวางทางช่องของเจ๊ตาพารวย กราบขอบพระคุณหลายๆ มาเบิ่งตัวใหม่ของเพิ่นค่ะ ตัวใหม่รุ่นใหม่เนาะ แนวทางลาวพัฒนาของตาบรรทัด วิ่งรูดเพิ่นให้มา 3 กับ 9 ค่ะ 3 กับ 9 สองตัวสี่หาง สองตัวสี่หาง 91 90 39 38 หกหางค่ะ โอ้ เจ๊ตาเจ้าก็ได้ หกหางค่ะ 37 98 เนาะ เบิ้ล 33 กับ 99 ค่ะ สามตัวสามหาง 391 938 393 ค่ะ สายวิ่งสายรูดค่ะ เพิ่นเด่นท่อกัน 3 กับ 9 สองหางค่ะ หกตัวนี่เพิ่นเด่นให้มา 39 กับ 38 ค่ะ ของตาบรรทัด สองหางสามตัวค่ะ 938 398 ลุ้นกันใหม่เนาะค่ะ ลุ้นกันใหม่ในวันจันทร์ 2 ทุ่มครึ่งค่ะ กับตาบรรทัด แคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับตาบรรทัดเนาะ แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอไว้จะไปพิจารณากัน ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะค่ะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงค่ะ เป็นเพียงแนวทางเนาะพี่น้อง เอามาไปเบิ่งต่อค่ะ ไปเบิ่งต่อเป็นของผู้ใด ของเจ๊อุ๋ยค่ะ ของเจ๊อุ๋ยวันที่ 4 ที่ผ่านมาเพิ่นก็ยังบ่ทันหลุดเนาะค่ะพี่น้อง วิ่งรูดเพิ่นเข้าไปอยู่ 7 7 บน 7 ล่างเนาะค่ะ ของวันที่ 4 7 บน 7 ล่าง ของเจ๊อุ๋ย วันที่ 30 ที่ผ่านมาเพิ่นเข้าเทิง 5 เทิง 3 เนาะค่ะ เทิงบนเทิงล่างวิ่งรูด วันที่ 27 หลุดไปเนาะค่ะ บ่แม่นเจ๊ตาจับมาผิดบ่พี่น้อง ประวัติเพิ่น คันผิดก็ขออภัยหลายๆ ให้เบิ่งสองสามงวดนี่ล่ะค่ะ ไปเร็วๆ ให้ถืกใจเอฟซีเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณเจ๊อุ๋ยค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตา ขอบคุณหลายๆ สำหรับแนวทางเนาะ ลุ้นกันใหม่วันที่ 7 ของเจ๊อุ๋ยลาวพัฒนาค่ะ เตรียมแคปหน้าจอ เจ๊อุ๋ยวิ่งรูดเพิ่นให้มา 3 3 กับ 8 สองตัวสี่หางค่ะ 32 31 86 85 เบิ้ลกับ 33 88 ค่ะ สามตัว สามตัวสามหาง 385 38 831 831 832 สายวิ่งสายรูดค่ะ 38 เพิ่นวงกลม เด่นท่อกันเนาะค่ะ บ่มีรอง 3 กับ 8 ของเจ๊อุ๋ยเพิ่น สองหาง สองตัวสองหางค่ะ เน้นมา 31 85 เนาะ 31 กับ 85 ค่ะ สามตัวเพิ่นก็ให้มาสองหางค่ะ 385 กับ 831 เตรียมแคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับเจ๊อุ๋ยเนาะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะ เพิ่นให้มาก็เป็นเพียงแนวทางค่ะ เป็นเพียงแนวทางเนาะ มีโอกาสหลุด มีโอกาสเข้าค่ะ ถ้าหลุดไปก็กราบขอโทษขออภัย ถ้าเข้ามีไผได้ไผตามก็ดีใจเนาะ เป็นเพียงแนวทาง เฮาชอบเฮามักเนาะ เฮาก็พิจารณาเบิ่งค่ะ พิจารณาเอาเนาะ แนวทาง แล้วก็ชอบก็จัดค่ะ ขัดก็ผ่านไป ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ เอาที่เฮาชอบเนาะ เอาที่เฮาชอบเฮามัก แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอ แคปหน้าจอ ใครจะไปต่อกับเจ๊อุ๋ย แล้วเฮาก็มาไปเบิ่งของใครต่อไป คุณยายใจดีค่ะ ของคุณยายใจดีนี่ก็ยังบ่ทันหลุดเด้อค่ะพี่น้อง ของเพิ่นก็ยังเดินอยู่ค่ะ ยังเดินอยู่ วันที่ 4 เพิ่นก็เข้าไปวิ่งรูดเนาะ วิ่งรูดเพิ่นก็ 7 เนาะค่ะ เข้าไป 7 7 บน 7 ล่างค่ะ ของคุณยายใจดี เบิ่งประวัติจักหน่อย วันที่ 2 เพิ่นก็เข้าไป 22 เนาะค่ะ เพิ่นเข้าเบิ้ลอยู่ 30 หลุดไปเนาะค่ะ 27 หลุด 27 เข้าว่าซั่น อ้าว ว่าแต่หลุดเข้าอยู่ก็ยังว่าหลุดอยู่เนาะ เจ๊ตาเจ้าก็ได้ว่าติ เข้าอยู่ค่ะ วันที่ 27 ประวัติเพิ่นเนาะ ถ้าเอฟซีใหม่เพิ่นผ่านเข้ามาเห็นเนาะค่ะ แล้วก็เอฟซีเก่าก็เอามาให้เพิ่นเบิ่งจักหน่อยเพื่อความมั่นใจเนาะค่ะ เลขเข้าเลขหลุด บ่แม่นเอามาโชว์แต่ยามเข้าเด้อเจ๊ตาว่าติ เอามาให้เบิ่งแต่ยามมันเลขเข้าบ่ เลขบัดตอนหลุดคือบ่เห็น แม่นได้อันวางบ่แนวทางว่าติ วางค่ะ วาง ของแท้ค่ะ ให้เห็นเทิงเข้าเทิงหลุดเนาะ เอฟซีทุกท่าน กราบขอบบุญขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังแรงใจเจ๊ตาเนาะค่ะ เลขมากดไลค์กดแชร์มาคอมเมนต์เนาะ เอฟซีมีแต่ผู้ตาฮัก มีแต่ผู้ใจดีเนาะค่ะ กำลังแรงใจ เพิ่นให้มาช่องน้อยๆของเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ เพิ่นก็เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้ดีๆ เลขหลุดไปเพิ่นก็ให้กำลังใจเนาะค่ะ เพิ่นก็ว่าไปใหม่ไปต่อเจ๊ตา ให้กำลังใจคือเก่าครับ ให้กำลังใจคือเก่าจ้าเจ๊ตา สู้ต่อไปว่าซั่น โอ้ย นี่ล่ะค่ะ ยาดี กำลังใจเนาะ กำลังใจสำคัญที่สุดค่ะ ขอกราบขอบพระคุณหลายๆ ทุกท่านทุกคนเนาะ เอามาเบิ่งกันต่อค่ะ ของคุณยายใจดีเนาะ ของคุณยายใจดีนี่เพิ่นให้มาค่ะ หกหางเด้อ หกหางค่ะ วิ่งรูด 4 กับ 7 ค่ะ เด่นท่อกันค่ะ 4 กับ 7 สองตัวหกหาง 47 46 45 ค่ะ 71 73 72 เบิ้ลก็จะมี 44 กับ 77 ค่ะ สามตัวสามหาง 746 473 472 สองตัวสามหางค่ะ 47 17 72 ค่ะ เพิ่นเน้นมาให้ ที่เพิ่นวงกลมให้เนาะ คุณยายใจดี สามตัวนี่ก็สองหางค่ะ 746 472 ค่ะ เอา ไผจะตามแคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับคุณยายใจดีเนาะ แคปหน้าจอเอาไว้ถ้าไปลุ้น 2 ทุ่มครึ่งค่ะ ของลาวพัฒนา เป็นของวันที่ 7 เนาะ ไผจะไปต่อก็แคปหน้าจอ คลิปนี้ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจ มากดไลค์กดแชร์ มากดติดตาม คนใหม่ผ่านเข้ามาเห็น ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ขอให้พี่น้องมีความสุขค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคน เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัยค่ะ เดินทางไปก็ขอให้มีโชคเนาะ กลับมาก็ขอให้มีชัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ